พาดหัวข่าววันนี้ ชงครม. หนึ่งจุดห้า แสนล้านเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน ชาวสวนคนกรีดยางเฮ ได้ทั่วถึงครับ
เป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี สอง ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel fanpage ครับ ทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน กราบสวัสดีครับ สวัสดีผม บ๊อบบี้ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ชงครม.ขอ หนึ่งจุดห้า แสนล้าน จ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเยียวยาเกษตรกร ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ยึดตามการลงทะเบียนเลขที่บัตรประชาชนชาวสวนคนกรีดได้ทั่วถึง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน นายประพันธ์ บุญยเกียรติ ประธานคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย กยท.เปิดเผยว่าขณะนี้ทะเบียนชาวสวนยางมีประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้าน รายต่อทะเบียน ซึ่งแบ่งเป็นทะเบียนเกษตรกรที่ทำกินในที่ดินมีเอกสารสิทธิ์จำนวน หนึ่งจุดสี่สาม ล้านรายต่อทะเบียน และทะเบียนเกษตรกรไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน สี่จุดศูนย์เจ็ด แสนรายต่อทะเบียน ได้หารือเรื่องของทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางกับนายอนันต์ สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปแล้ว เกี่ยวกับการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนยาง แม้กยท.จะมีมาตรการการชดเชย ราคายางพาราราคายางแผ่น หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม แต่การเยียวยาในส่วนของโควิด สิบเก้า และภัยแล้ง ชาวสวนยางก็ต้องได้เพราะถือเป็นคนละส่วนกัน ในส่วนของการชดเชยราคาเป็นมาตรการของกระทรวงที่เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีครม.ต่อไป หลังจากการชดเชยภาพรวมเกษตรผ่านไปครม.ไปแล้ว รายงานข่าวจาก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า กระทรวงเกษตรเตรียมเสนอมาตรการเยียวยาโควิด สิบเก้า และภัยแล้งวงเงิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเสนอครม.โดยการจ่ายเยียวยาตามทะเบียนเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง และการยางแห่งประเทศไทย กยท.ประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านทะเบียน โดยการจ่ายเงินจะจ่ายผ่านบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส เบื้องต้นกระทรวงเกษตรได้ชี้แจงหลักการเงื่อนไขและเหตุผลความจำเป็นที่จะต้องเยียวยาเกษตรกรต่อคณะกรรมการกลั่นกรองเรื่องเสนอครม.แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองไม่ได้มีปัญหาหรือซึ่งสงสัยในเรื่องใดๆ ยกเว้นกระทรวงเกษตรจะต้องให้กรมส่งเสริมการเกษตรไปหารือกับกยท.เพื่อขจัดความซ้ำซ้อนของทะเบียนเกษตรกรก่อนที่จะเสนอครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ สำหรับทะเบียนเกษตรกรที่มีการตรวจสอบความซ้ำซ้อน เพราะแต่ละหน่วยงาน โดยในเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักตรวจสอบความซ้ำซ้อนของทะเบียนเกษตรกรทั้งหมด เพื่อความมั่นใจจะไม่จ่ายเงินซ้ำซ้อนบัตรประชาชนหนึ่งใบ ได้รับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์สำหรับการลงทะเบียนเกษตรกรไว้ในปี หกสอง และ หกสาม เป็นทะเบียนเกษตรกรล่าสุดที่มีการปรับปรุงจำนวนประมาณ แปดจุดสองสี่ ล้านครัวเรือน จากก่อนการปรับปรุงเพื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อนมีจำนวน สิบจุดหกสี่ ล้านครัวเรือน แบ่งเป็นทะเบียนเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กรมปศุสัตว์จำนวน สองจุดหกเก้า ล้านราย เกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน เจ็ดจุดห้าสอง ล้านครัวเรือน เกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กับกรมประมงจำนวน สี่จุดสามหก แสนราย ทั้งหมดมีความซ้ำซ้อนกันประมาณ สองจุดสี่ ล้านราย ส่วนทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางแบ่งได้ดังนี้ หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านราย แบ่งเป็นเกษตรกรที่มีเอกสารสิทธิ์ หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านราย คนกรีดยางจำนวน สองแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ด ราย รวมเกษตรกรเจ้าของสวนคนกรีดมีจำนวน หนึ่งจุดสี่สาม ล้านราย ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน สี่แสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ